พาไปที่จังหวัดลพบุรีครับเราจะเห็นถึงภาพการจัดการเมืองเขานะอย่างเรื่องตอนนั้นก็มีเรื่องกับลิงใช่ไหมก็จัดการจัดระเบียบให้เรียบร้อยเขาก็อยากจะให้คนมาเที่ยวงานนะเราเคยนำเสนอไปแล้วที่บนถนนตรงทางม้าลายเขาเพ้นรูปสวยๆครับจะพาไปดูอีกหนึ่งอย่างครับกับกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่เขามีการปรับปรุงพื้นที่ทิวทัศน์ของเมืองค่ะ
Street Art ลพบุรีครับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยกระดับความสวยงามของจังหวัดลพบุรีครับ นี่คือวันนั้นที่เห็นภาพเนี่ยยังไม่เต็มที่ขนาดนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ดูเยอะขึ้นดูสวยงามมากขึ้นกลุ่มคนรักศิลปะร่วมสร้างแลนด์มาร์คใหม่ครับเขาก็จัดงาน MOS Thailand ครับหรือ Meeting of Style Thailand เป็นงานที่กลุ่มคนไทยและต่างชาติเนี่ยเขาจะหมุนเวียนมานะครับแล้วก็ไปจัดกิจกรรมทั่วประเทศรวมถึงในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมนี้ด้วยกันศิลปินทั้งชาวไทยต่างชาติเนี่ยเดินทางมาร่วมงานแล้วก็สร้างผลงานด้วยการพ่นสีสเปรย์คุณภาพสูงครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของเมืองลพบุรีผ่านลวดลายสีสันและฟอนต์ในแบบเฉพาะตัวซึ่งงานศิลป์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยเต็มไปด้วยจินตนาการและฟอนต์สีสันที่มีแบบเฉพาะตัวแล้วก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าอย่างที่เขาจัดงานนั้นเนี่ยสถานที่มันก็เป็นสถานที่เก่าแต่มีกิมมิคครับก็คือโรงภาพยนตร์มาลัยรามาโรงหนังเก่าแก่กลางเมืองลพบุรีที่มีความสูงอยู่ที่4ชั้นและเคยเป็นที่อยู่ของฝูงลิงครับซึ่งวันนี้อย่างที่บอกครับถูกแปลงโฉมให้เป็นที่ที่โชว์งานศิลปะให้ศิลปินได้บรรเลงผลงานแล้วก็ยังมีการสร้างสรรค์ผลงานบางส่วนในโซนตึกแถวชโยวานิชโซนตึกโรงรับจำนำและอีกหลายจุดรอบตัวเมืองที่เจ้าของอาคารสถานที่ให้การอนุญาตเพ้นครับ
โดยอาจารย์เสรีแก้ววิเชียรค่ะอาจารย์สอนศิลปะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีค่ะเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ในฐานะของกลุ่มคนลพบุรีนี่ก็ได้เล่าให้ฟังว่ากิจกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มรักศิลปะจากหลายประเทศที่มาร่วมกันลงมือทำไม่ได้หวังผลกำไรแล้วศิลปินทุกคนเดินทางมาด้วยทุนส่วนตัวของตัวเองค่ะออกค่าใช้จ่ายเองมีใจจะมาช่วยลพบุรีกันเหมือนกันมาร่วมกันเป็นลพบุรีโดยที่เลือกจังหวัดลพบุรีเพราะว่ามีโบราณสถานสำคัญ location ใจกลางเมืองเดินทางสะดวกเดินทางจากกรุงเทพเพียง2ชั่วโมงจึงเป็นจุดหมายที่เหมาะอย่างยิ่งกับการจัดงานศิลปะระดับนานาชาติในครั้งนี้ที่สำคัญหลังจากมีการบริหารจัดการเรื่องฝูงลิงในเมืองเก่าได้ดีขึ้นนั่นก็ทำให้งานศิลปะบนกำแพงนั้นสามารถอยู่ได้ยาวนานขึ้นไม่ถูกรบกวนเมืองก็สะอาดสวยงามแล้วน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมที่สนใจผู้รักงานในศิลปะค่ะมาสัมผัสกับเสน่ห์ใหม่ของเมืองลพบุรีกันในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะทั้งโบราณสถานเก่าแก่และศิลปะร่วมสมัยที่ซ่อนอยู่ทั่วมุมเมืองเลยสามารถเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็ซึมซับพลังแห่งความสร้างสรรค์ไปด้วยกันค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าลพบุรีไม่ได้มีดีเพียงแค่ลิงเท่านั้นแต่มีศิลปะบนกำแพงที่พร้อมสะกดทุกสายตาสู่ Street Art ลพบุรีค่ เดิมเราเห็นหลายพื้นที่แล้วนะ ที่เขาจะอยู่บริเวณแยกต่างๆของเมืองไป
ครับ
อืม
แล้วประมาณ 2-3 จุดด้วยกัน อันนี้มาเพ้นท์อยู่บนตึกอาคารบ้านช่องกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
บางทีคือเอาอย่างนี้ถ้าเป็นตึกร้าง ถ้าเกิดว่าดูแล้วอุ้ยมันดูแบบทรุดโทรมหรือ
กุ๊กกู
อา
เปล่าอะไรอย่างนี้ดูนะ แต่พอมาเพ้นท์แบบนี้นะคะ ก็สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งขั้นของการพัฒนาเมือง แล้วก็จะขยับขยายเพิ่มเติมขึ้นด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นที่โชว์ผลงานของศิลปินเพราะไม่ได้มีแค่ไทยนะต่างชาติเนี่ยก็มาละเลงเขาเรียกว่าบรรเลงสิละเลงมันดูไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
บรรเลงผลงานผ่านตึกนะผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ภาพสวยๆแบบนี้นะครับจากที่ลพบุรีครับคุณผู้ชมมาอีกที่หนึ่งเรื่องครับเรื่องของการเรียนรู้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด